สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การนำสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปกับขนส่งสาธารณะนะครับ รถสาธารณะทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถตู้รถเมล์แท็กซี่ ไม่ว่าจะเรียกผ่านแอปพลิเคชันหรือเปล่านะครับ อันดับแรกมาดูใน แอปพลิเคชันก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Line Man นะครับ อันนี้นะครับ เป็นของ Line Man บริการเรียกรถแท็กซี่ Line Man ไม่สามารถรับส่งสัตว์เลี้ยง รวมทั้งไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเดินทางไปด้วยได้นะครับ ส่วนของแอปพลิเคชัน Grab นะครับ วิธีเดินทางพร้อมสัตว์เลี้ยงนะครับ หากคุณต้องการเดินทางพร้อมสัตว์เลี้ยง คุณจำเป็นต้องติดต่อคนขับ เพื่อแจ้งให้คนขับทราบก่อนนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณควรอยู่ในกระเป๋าใส่สัตว์เลี้ยงหรือมีสายจูง จัดแผ่นรองของสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมเพื่อป้องกันความเลอะเทอะที่อาจเกิดขึ้น และช่วยรักษาความสะอาดของรถให้ผู้โดยสารคนต่อไป ในกรณีเกิดความสกปรกหรือความเสียหายที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่าย เพิ่มเกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ผู้โดยสารที่นำสัตว์เลี้ยงขึ้นรถจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังกล่าวนะครับ หากคุณนำสัตว์เลี้ยงมาด้วย แต่ไม่ได้แจ้งให้คนขับทราบล่วงหน้า คนขับมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการเดินทางนั้นได้ เนื่องจากเป็นการป้องกันการแพ้ขนสัตว์ หรือกลิ่นที่จะติดอยู่ในรถอันนี้ของ2แอปพลิเคชันหลักที่ผมจะพูดถึงแล้วกันนะครับ คือ2แอปพลิเคชันเนี่ย คือบางครั้งลูกค้าเรียกไปแล้วเนี่ย ลูกค้าไม่ได้แจ้งว่ามีสัตว์ไปด้วยเนี่ย จะเจอบ่อยมาก ข้อความที่ลูกค้าพิมพ์มาหาคนขับ ถ้าเกิดคนขับยังไม่กดรับ คนขับจะไม่เห็นข้อความนะครับ บางคนเขาพิมพ์มาบอกว่าเอ้ยมีสัตว์เลี้ยงมีหมามีแมวอะไรเงี้ย คือคนขับจะเห็นว่าลูกค้าไปไหน อยู่ที่ไหนและไปไหน แค่นั้นนะครับ ไม่ได้เห็นข้อความที่ลูกค้าบอกว่ามีสัตว์นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ บางทีคนขับกดรับปุ๊บลูกค้าต้องโทรมาแจ้ง หรือ พิมพ์มันแจ้งในข้อความนะครับ ว่ามีสัตว์เลี้ยง และถ้าเกิดคนขับปฏิเสธ ก็สามารถทำได้นะครับ คือคนขับมีสิทธิ์ปฏิเสธ ตามกฎหมายแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ตามพรบ พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี 2552 นะครับ เรามาดูข้อกฎหมายกันนะครับ ในมาตรา 103 ผู้ได้รับอนุญาตเป็นผู้ขับรถ นอกจากจะต้องปฏิบัติตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 102 แล้วจะต้องนี่นะครับ ก็คือทวินะครับ วงเล็บหนึ่ง ไม่ขับรถในเวลาร่างกาย หรือจิตใจหย่อนความสามารถเมาง่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องไม่ขับนะครับ 2 ไม่รับบรรทุกบุคคลที่เป็นโรคเรื้อนหรือโรคติดต่อ ที่น่ารังเกียจให้ ที่น่ารังเกียจไปกับผู้โดยสารท่านอื่นก็คือถ้ามีโรคติดต่อร้ายแรงครับถ้าคนขับรู้อะครับเขาห้ามรับนะครับยกเว้นมีการป้องกันอย่างเช่น ช่วงโควิดเนี่ย ก็มีรถแท็กซี่เฉพาะที่รับ ของโควิดอันนั้นคือรถเฉพาะแต่ถ้า เป็นแท็กซี่ทั่วไปแล้วคนคนนี้เป็นโควิดแล้วคนขับทราบอันนี้เขาไม่รับได้นะครับ 3 ไม่รับบรรทุกศพ สัตว์ หรือสิ่งของที่ อาจเกิดอันตรายหรือเป็นที่พึงรังเกียจกับผู้โดยสารก็คือเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เขามีระบุไว้นะครับศพอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาศพคนตายมาแล้วให้ลูกค้าคนอื่นนั่งต่อเอาสัตว์เลี้ยงมาปุ๊บขนเต็มไปหมดแล้วลูกค้าท่านอื่นนั่งต่อ นะครับอันนี้อันที่เหลือก็ไปอ่านเอานะครับผมพูดถึงเฉพาะ ของสัตว์นะครับ คือสัตว์เนี่ยลูกค้าหลายคนขึ้นบอกเฮ้ยพี่มีแมวไปด้วยพี่แพ้สัตว์หรือเปล่าอะไรเงี้ยความจริงแล้ว ที่คนขับปฏิเสธเขาไม่ได้ตัวคนขับอาจจะไม่ได้แพ้นะครับแต่ถ้าลองนึกกลับกันว่า ผู้โดยสารท่านต่อไปเขาแพ้ล่ะครับ การขนสัตว์ทุกชนิดย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าอย่างน้อยยังไง ก็แล้วแต่ก็ต้องมีกลิ่นมีเศษขนหรืออะไรเงี้ยปลิวไปติดส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้ามีผู้โดยสารคนต่อไปเขาแพ้ขนสัตว์อะไรขึ้นมา คนขับจะซวยเอานะครับไม่ใช่คนขับจะแพ้หรือไม่ชอบอะไรเงี้ยอันนี้ก็เรื่องของเขาถ้าเขาจะแพ้หรือเขาไม่ชอบเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่เขาไม่รับได้แต่หากความเป็นจริงคนขับคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้แพ้หรือเขาไม่ได้อะไรที่เขาปฏิเสธเขาจะอาจจะ เป็นห่วงลูกค้าคนต่อไปก็ได้นะครับ แล้วถามว่าแล้วคนอื่นที่รับล่ะอันนั้นมันก็เรื่องของเขานะครับถ้าเกิดอะไรกับผู้โดยสารคนต่อไปเขาก็ต้องรับผิดชอบนะครับคนขับแล้วอย่างผิดตามพรบด้วยนะครับ ส่วนกรณีลูกค้าแอปพลิเคชันหรือลูกค้าข้างทางจริงๆแล้วคนขับเขาก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นนะครับบางคนเขาก็รับนะครับ แต่ ประเด็นก็คือ สัตว์ที่ลูกค้าเอามาอุ้มมาอย่างเงี้ยน้อยคนนะครับที่จะรับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ตะกร้า หรือกระเป๋าเดินทางของสัตว์เลี้ยง ลูกค้าที่ โบกรถหรือว่าเรียกรถส่วนใหญ่จะมีใส่ครับแต่เป็นแบบนี้นะครับ แบบเนี้ย ความจริงเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นตะกร้าที่ไว้ใส่ของใช่มันใส่ได้มันอยู่ในนั้นได้ แต่แบบเนี้ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ อ้าวโอเคนี่ในฐานะ คนขับรถโดยสารนะครับขอบอกเลยว่าตะกร้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกแมวลูกหมาถามว่าขนออกได้ไหมครับ ออกได้นะครับขนมันจะออกมาตามรูนู่นนี่นั่นหลุดได้ แล้วอีกประเด็นหนึ่งสำคัญมากๆเลยคือ พวกกล่องวัสดุที่เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยครับ ตามขอบพัสดุอ่ะเขาจะเป็นแหลมๆคือเขาไม่ได้เป็นรูปมนนึกออกไหมครับก็คือจะมี เป็นแหลมๆที่ว่าเป็นขอบพลาสติกน่ะไอ้พวกเนี้ยเวลาตั้งตามเบาะตามอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะไปทำให้เบาะเป็นรอยนะครับ อาจเกิดความเสียหาย กับรถได้ นะครับ แล้วก็มีกรณีหนึ่งคือนี่นะครับ เป็นกรงหิ้ว สำหรับเดินทาง หรือกรงเดินทางสำหรับสัตว์เลี้ยงถ้าเป็นรูปทรงอย่างนี้ถามว่าเอาขึ้นรถได้ไหมขึ้นได้นะครับกรงแบบนู้นก็ขึ้นได้แต่ต้องไว้หลังรถนะครับเพราะกรงพวกนี้ มันไม่ได้ออกแบบมาไว้ในห้องแอร์นึกออกไหมครับมันมีการขนออกได้ มันมีกลิ่นออกได้ถ้าคุณจะเอาพวกนี้ขึ้นไปคนขับเขาปฏิเสธก็ได้หรือเขาจะรับแต่เขาขอให้คุณเอาไว้ท้ายรถปิดกระโปรงท้ายรถได้ไหม ผมเคยรับนะครับเป็นไก่เป็นอะไรเงี้ยเอาไว้ท้ายรถได้ไหมถ้าไว้ได้ก็รับถ้าไว้ไม่ได้ผมก็ไม่รับเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคนขับที่จะปฏิเสธได้นะครับเนี่ยกรงแบบนี้ก็เกิดอันตรายกับเบาะรถด้วยเหมือนกันแล้วก็ มีขนมีกลิ่นออกมาได้เหมือนกัน แล้วถามว่าแบบไหนที่เอาขึ้นรถแท็กซี่ได้จริงๆถามว่ามีกลิ่นไหมมันก็มีกลิ่นก็ทุกคนแหละครับแต่ว่ากลิ่นมากกลิ่นน้อยแล้วก็ประเด็นเลยคือขนต่างหากคือถ้ามีแต่กลิ่นน่ะพอลูกค้าลงเสร็จเปิดประตูรถออกไปสักแป๊บหนึ่งมันก็หายไปแล้วครับถ้าแค่กลิ่นอย่างเดียวนะครับไม่รวมถึง น้ำลายหมา ฉี่แมวหรือว่าขนอะไรเงี้ยมันจะทำให้กลิ่นติดทนนานนะครับ ที่แนะนำนะครับที่สามารถขึ้นรถได้แบบสบายใจทั้งตัวผู้โดยสารเองแล้วก็คนขับก็สบายใจก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตะกร้าสำหรับสัตว์เลี้ยงเห็นไหมครับเขามีที่ปกปิด มิดชิด ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆผ้าบางๆคลุมเพื่อไม่ให้ขนออกมาอันนี้ ก็เนี่ยนะครับผม ก็แนะนำนะครับไปซื้อตาม Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าอะไรทั่วไปแต่ให้เป็นทรงอย่างนี้นะครับรูปนี้ก็ได้มาจากร้าน Pet Empire ก็ลองไปดูกันนะครับเผื่อจะมีถูกใจส่วนราคาก็ไปเช็คกันเองนะครับนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็ไปอยู่ในนี้ได้แล้วก็มีซิปสำหรับเปิดปิดแล้วก็ขอบเขาไม่ได้เป็นขอบแบบพลาสติกซึ่งไม่ได้ทำให้เบาะรถเสียหายขนก็ไม่ออกนะครับ อีกแบบนึงก็จะเป็นนี่ครับกระเป๋าเห็นไหมฮะนี่ก็ของ Pet Empire เหมือนกันนะครับเป็นกระเป๋าสำหรับน้องหมาน้องแมวตัวเล็กๆเงี้ยเนี่ย แบบเนี้ย เอาขึ้นรถได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีขอบพลาสติกเล็กๆนะครับที่ทำให้เบาะรถเสียหายหรือว่าทำให้เกิดเป็นรอยเพราะมันเป็นผ้าเป็นพลาสติกหุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็ไปเลือกดูนะครับ ตามออนไลน์หรือว่าตามร้านที่ว่าขายอุปกรณ์สัตว์จริงๆ เขามีให้เลือกเยอะนะครับ หรือว่าเป็นกระเป๋าแบบนี้ก็จะดีมากเลย เห็นไหมฮะ มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก เราสามารถเลือกได้ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าใส่สัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้พวกนี้มันสามารถช็อปออนไลน์ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยว่าจะเป็นตั้งแต่100กว่าบาท ไปถึงเป็นพันก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวก แต่อย่าลืมนะครับไอ้ตะกร้า 20 บาท ตะกร้าใส่ของหรือว่าตะกร้าสำหรับหิ้วอะครับสำหรับกรงเดินทางอะพวกนี้เขาจะไว้สำหรับเครื่องบิน คือโหลดต่างหากไม่ได้เอาไปไว้ข้างในนึกออกไหมครับ ดังนั้นแล้วมันเป็นพลาสติกแข็งแล้วมันมีขอบมันทำให้รถเกิดความเสียหายได้นะครับ อันนี้ออกมาแจ้งบอกเตือนกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าในแอปพลิเคชันชอบเรียกและไม่แจ้งคนขับ เจอบ่อยมาก ส่วนกรณีที่มีหมามีแมวมีอะไรก็แล้วแต่ไปด้วยเนี่ย ตามหลักแล้วนะครับ ต้องเปิดกระจกขับนะครับ ป้องกันกลิ่นอับภายในนะครับ ดังนั้นแล้วคุณเอาสุนัขขึ้นไปเนี่ย คุณต้องทำใจไว้ก่อนว่าคนขับเขาเปิดกระจกขับ คือแอร์ไม่เย็นครับ ไม่ใช่ไปกลัวน้องแมวน้องหมาคุณร้อน แต่อย่าลืมนะครับไอ้แอร์นี่แหละที่มันทำให้กลิ่นมันยังคงอยู่นานนะฮะ คนขับอาจจะเปิดเบอร์หนึ่งหรืออาจจะไม่เปิดแล้วเปิดกระจก อันนี้มันก็เรื่องของคนขับ เพราะตามหลักแล้วคนขับมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับ อันนี้แจ้งไว้ให้เป็นข้อมูลทราบโดยทั่วกันในทุกแอปพลิเคชัน และในทุกของการเดินทางของรถสาธารณะนะครับ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้มีข้อมูลดีๆ จะมานำเสนอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ